สวัสดีครับเพื่อน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสิทธิ์ออกกำลังพาเพลินนะเพื่อนๆนะ นะครับเพื่อน ก็คือ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมจะมา เล่าเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนฟังนะครับว่า เจตนารมณ์ในการทำคลิปของผมก็คือในการทำช่องทำคลิปของผมก็คือชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายหลังเลิกงาน ที่บ้านนะครับที่บ้าน โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้ายิมเพราะบางทีเราไม่มีเวลาผมเชื่อว่าคนมากมายไม่มีเวลาที่จะไปเข้ายิม เพราะว่าหลังเลิกงานกลับมาแล้วก็มีเวลาเหลือนิดหน่อยก็จะได้นอนก็จะอาบน้ำนอนอะไรก็แล้วแต่อยู่กับครอบครัวนะครับเราแบ่งเวลามาออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ก่อนอื่นอยากบอกเพื่อนๆว่าผมเนี่ยออกกำลังกายมานานแล้วนะยี่สิบแปดปีนะออกกำลังกายมานะครับ แต่เมื่อสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมหลงไหลกีฬา street workout calisthenics หรือ bodyweight มือเปล่านะครับ ผมก็เลยฝึกฝนร่างกายผมเพื่อที่จะให้มีร่างกายที่มีความทนทานแข็งแรงเพื่อที่จะไปทำท่าต่างๆ skill ต่างๆ ของกีฬา street workout ให้ได้ ร่างกายผมก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ แต่ผมก็ยังยืนหยัดในช่องของผมก็คือชวนเพื่อนออกกำลังกายหลังเลิกงานด้วยท่าง่ายๆต่างๆเพื่อให้ร่างกายมีเอ่อแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีนะครับ ครับและคลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมเนี่ยซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วก็มาศึกษามาอ่านศึกษาผมอ่านไปสามรอบแล้วนะ ทำให้ผมรู้หลักการของเอ่อ กลไกของกล้ามเนื้อ ท่าต่างๆ ที่จะ ที่จะออกกำลังกายท่าต่างๆที่ถูกหนัก ถูกมัดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆพวกนี้ในนี้จะมีบอกหนึ่งร้อยห้าสิบท่าผมจะทำเป็นคลิปคลิปละท่า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบท่าพร้อมกับฝึก ฝึก street workout ไปไปด้วยพร้อมๆกัน นะครับ ก็เวลาผมมาแนะนำหรือเพื่อนๆเปิดมาเจอช่องผมเนี่ย ก็ลองฝึกลองทำตามกันดูนะครับ แต่เราไม่ต้องเราไม่ได้ฝึก ทุกท่าเลยนะเราเลือกฝึกเอาเพื่อนๆเพราะเราไม่มีเวลาที่จะมาฝึกทุกท่าหรอกอย่างเช่น การทำซิกแพคเนี่ย มันก็มีเป็นสิบท่าเลยนะเราก็อาจจะดูมาดูแล้วเราก็อาจจะเลือกเอาสักท่าสองท่านะครับแล้วเราก็ไปทำซิกแพคของเราให้ซิกแพคเรามันขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ฝึกร่างกายฝึกอะไรของผมเนี่ย จนร่างกายผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับถ้าใครได้ดูใน เอ่อในเฟซผมนะนะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคเปลี่ยนแปลงจริงนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและฝีมือนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆ ที่จะมาออกกำลังกายด้วยกันหลังเลิกงานนะเพื่อนๆนะ ก็ในหนังสือเล่มนี้ เขาบอกละเอียดหมดเลยนะ เขาบอกว่าห้ามห้ามเอาหนังสือเล่มนี้มาเผยแผ่เผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือรูปภาพอะไรแล้วแต่ แต่นี่การไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเผยแพร่นะ เป็นการให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า ให้เพื่อนๆดูและมั่นใจในเวลา เวลาผมชวนเพื่อนออกกำลังกายเนี่ยเพื่อนจะได้มั่นใจว่า ผมไม่ได้มั่วนะ ผมมีหลักการผมมี วิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องจากโค้ชระดับโลกเลยนะคนนี้ อ่าเนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปคลิปไปคลิปละท่า มันสั้นๆเพื่อนๆจะได้ดูแล้วก็ฝึกตามกันดูนะครับ เลือกเลือกฝึกตามกันดูจากนี้ไปนะ นะครับ แล้วพอผมเป็นเทพแห่งบาร์เมื่อไหร่ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะ นอกนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นท่ายากๆที่ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชม ภาพ ร่างกายผมประกอบไปก่อนนะ นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมามาทำ dip ให้เพื่อนๆดูสัก dip สักสามท่าก่อนนะ ยังไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะ dip สามท่า แต่มันก็มีอยู่ในนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ต้องเกี่ยวนะ ก็คือว่ามาโปรโมทก่อนว่าผมจะต่อจากนี้ไปผมจะทำคลิปแล้วก็ dip วันนี้จะทำ dip ให้ดูสามท่า หน้าอกจะได้ตัดสวยๆนะ โอเคเพื่อน เอาละเพื่อนๆหลังจากดูรูปภาพผมเสร็จแล้ว มาดู dip สามท่านะ เพื่อนๆใหม่เพื่อนเก่าก็แล้วแต่ที่ยัง dip ไม่เป็น dip ไม่ขึ้นหรือกำลังเพิ่งเริ่ม dip นะ ก็ลองทำ dip สามท่านี้ดูเป็นประจำนะ แล้วหน้าอกจะจะตัดสวยนะ แต่ถ้าหน้าอกใหญ่เป็นแผ่นเนี่ย มันต้องดันพื้นครับ เอาเอาเป็น dip ก่อนสามท่า ให้ดูแค่นั้นก่อนวันนี้นะครับ คลิปนี้ เออ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจชอบนะ ก็กด กดติดตามไว้ก่อนนะ เพราะในอนาคตเนี่ย สัญญาเลยจะมีแต่ท่าแบบ อือหือ แบบว่า เหมือนที่เขาทำกันนะท่าเทพๆนะมาให้เพื่อนๆชมแล้วก็ฝึกตามกันไป ทุกคนฝึกตามกันได้ ผมก็เริ่มต้นจากศูนย์ อันนี้โอเคหรือศูนย์วะเนี่ย เออ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาดู dip สามท่า เดี๋ยวถอดเสื้อซะหน่อย โอเค ไปที่ท่าที่หนึ่งเลย เดี๋ยวหันกล้องก่อน หันกล้องมาบาคู่ก่อน อ่า dip ท่าที่หนึ่งนะ ให้เพื่อนๆโน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อนๆดูตามไปก่อนแล้วกันก็ฝึกตามไปก่อน ยังไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะ dip ท่าที่หนึ่งนะ เดี๋ยวทำให้ดูท่าละห้าครั้งนะ dip ท่าที่หนึ่ง ขึ้น ขึ้นตรงๆนี้ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็ ต่อไปเล่น dip ท่าที่สอง งอตัวไปข้างหน้า ขึ้นตรงๆงอขาไปอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค dip ท่าที่สาม dip เก้าสิบ dip ปกตินะ ขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคเพื่อน เป็นท่า dip สามท่านะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนลองฝึกกันดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็ ใครถูกใจก็ติดตามไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีคลิป ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ คลิปออกกำลังกายง่ายๆแหละที่บ้าน ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรที่ไหน ที่บ้านเราเอง โอเคนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย